ว้า
เก่งมาก เก่งมากลูกขา
ขนมปังขนมปังที่รักใช่ไหม
ขนมปังที่รักใช่ไหม
ขนมปังที่รักแล้ว โอ้โห โอ้ จะได้นานก็นานเลยนะ
สุดยอดลูก ระวังนะลูก
ว้า
เก่งมาก เก่งมากลูกขา
ขนมปังขนมปังที่รักใช่ไหม
ขนมปังที่รักใช่ไหม
ขนมปังที่รักแล้ว โอ้โห โอ้ จะได้นานก็นานเลยนะ
สุดยอดลูก ระวังนะลูก